อารมณ์สร้างและทำลายชีวิตในขณะเดียวกัน คุณรู้ไหมครับว่าหากเราอยากจะประสบความสำเร็จและร่ำรวยมากขึ้น มีความสุขในชีวิตมากขึ้น อารมณ์เป็นสิ่งหนึ่งครับที่เราจำเป็นต้องควบคุมมัน เป็นเจ้านายของมัน ทำไมอารมณ์จึงมีผลในการสร้างและทำลายชีวิตของเรามากมาย เป็นเพราะว่ามันสร้างความคิดใหม่ให้กับเรา มันสร้างความเชื่อใหม่ให้กับเรา และสุดท้ายเราก็มีพฤติกรรมตามสิ่งที่เรารู้สึก คุณเคยเป็นไหมครับที่ตั้งใจอะไรอยู่ดีๆ และอยู่ๆก็หงุดหงิด ร้อนใจ โมโห หวาดกลัว เศร้า หรือว่าเซ็งเป็ดครับ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกอะไรก็ตาม มันทำให้คุณทำช้าลงจริงไหมมันทำให้คุณไม่มั่นใจในการลงมือทำ มันทำให้คุณทำทำหยุดหยุด มันทำให้คุณทำน้อยลง มันทำให้คุณบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็แล้วกัน วันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ คุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับ คนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าประสบความสำเร็จน้อยนะครับ บางครั้งเนี่ยมันแวะข้างทางบ่อยมาก ยกตัวอย่างนะครับ คุณอยู่จังหวัดขอนแก่น และคุณจะขับรถยนต์เนี่ยไปที่กรุงเทพมหานคร คุณแวะทุกปั๊มเลยครับ การแวะทุกปั๊มเนี่ยเปรียบเสมือนกับการที่คุณมีอารมณ์อยู่ข้างทางตลอดเลยครับ เช่น บางทีเราก็นอยตัดพ้อเหมือนที่บอกนะครับ อารมณ์จะพาเราแวะข้างทางเสมอ เพราะทุกอารมณ์ที่เกิดขึ้น มันจะมีความคิด มีความเชื่อ มีการกระทำครับ ความคิดของเราจะกำหนดความรู้สึก ความรู้สึกของเราก็จะกำหนดการกระทำโดยอัตโนมัติครับ เพราะฉะนั้นอารมณ์เป็นตัวสิ่งเดียวที่ถ้าหากว่าคุณควบคุมมันได้ คุณก็จะสามารถเข้าควบคุม ความเชื่อ ความคิด และพฤติกรรมคุณได้ คุณสามารถทำงานที่คุณไม่ชอบได้ คุณสามารถทำอะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบได้ แต่คุณรู้ครับว่าคุณควรจะทำนั่นแหละครับ คุณมีอารมณ์ที่สมดุลขนาดนี้ ที่ไม่เบี่ยงเบนไปกับสิ่งที่คุณไม่ชอบ บางคนมีอารมณ์ที่ไม่พอใจ ไม่ชอบสิ่งนี้ เขาก็จะไม่ทำครับ เพราะเขามีความเชื่อว่าเขาไม่ได้ชอบ คนสำเร็จเขาไม่ได้เลือกว่า สิ่งนี้เขามีอารมณ์เกี่ยวกับมัน เขาชอบหรือไม่ชอบ แต่เขาทำในสิ่งที่เขาควรทำในเวลาที่ใช่ กับคนที่ใช่ สภาพแวดล้อมที่ใช่ครับ ทีนี้หลายคนก็คงจะเริ่มกังวลแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าฉันมีอารมณ์ลบมากกว่าที่จะมีอารมณ์บวก ฉันจะยังสำเร็จได้ไหมคำตอบคือได้ครับ แต่คุณต้องเข้าไปสู่ขั้นตอนการดีไซน์โปรแกรมใหม่ รวมไปถึงการให้ข้อสรุปใหม่ เกี่ยวกับประสบการณ์เดิมครับ หลายคนที่มีอารมณ์เป็นเพราะว่ามันมีประสบการณ์ที่มีอารมณ์เข้มข้นยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยอกหักเสียใจมากๆครับ สมมติว่าคุณโดนผู้หญิงเท มันก็เจ็บช้ำน้ำใจใช่ไหมครับ โดยเฉพาะคนที่โดนหักหลังครับ เวลาที่คนหนึ่งคนโดนหักหลังเนี่ยมักจะเจ็บใจ มีอารมณ์ที่เศร้า เสียใจ เกลียด แล้วก็โกรธจริงไหมครับ พฤติกรรมที่เกลียด โกรธ และเสียใจ มันทำให้เราปกป้องตัวเองมากไปครับ เวลาที่เราปกป้องตัวเองมากไป มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ข้อดีคือคุณอาจจะคัดกรองคนที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้น แต่ข้อเสียคือคุณอาจจะปิดใจกับทุกคนที่เข้ามา คุณกลายเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร สมมติว่าคุณทำงานในองค์กรหรือว่าเป็นทีม คุณไม่ไว้ใจใคร อย่างที่บอกครับธุรกิจคุณจะโตหากมีทีม ก็ต้องทำงานกับทีมคุณ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยพฤติกรรมพ่วงกับความเชื่อและอารมณ์ในอดีต มันก็ทำให้เรากลายเป็นเราณวันนี้ หากประสบการณ์ในอดีตของคุณมีอารมณ์บวกหรือลบก็ตาม คุณจะสามารถจดจำช่วงเวลานั้นได้ดีกว่าทุกเรื่องราวในชีวิต ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ซื้อจักรยานให้คุณ วันที่คุณสอบได้ที่หนึ่ง อันนี้อาจจะเป็นความประทับใจสำหรับเด็กบางคน เขาก็จะจำวันนี้ตลอดเวลา หรือบางคนเนี่ยประทับใจที่อยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่มีความสุขกัน บางคนจำช่วงเวลามีความสุขนี้ บางคนไปเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน ก็ไปจดจำช่วงเวลาเศร้าอันนี้ บางคนเห็นเรื่องของความปวดร้าวในครอบครัว ก็ไปจดจำช่วงเวลานี้ เราไม่ได้จำทุกเรื่องได้จริงไหมครับ แต่เราจำเฉพาะบางเรื่องได้โอปป้าพูดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราจำบางเรื่องได้ นั่นอาจจะหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่เรามีความสุขมากที่สุด ประทับใจมากที่สุด หรืออาจจะเป็นเรื่องที่เราเกลียดที่สุด โกรธที่สุด เศร้าเสียใจมากที่สุด เพราะฉะนั้นให้คุณลองเช็คดูนะครับว่า ตอนนี้คุณมีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเป็นสุขที่สุด อย่างน้อยสัก5เรื่องก็ได้ครับ และมีเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่าทุกข์ใจ เกลียด โกรธ หรือว่าไม่พอใจ หวาดกลัว ระแวงก็ได้นะครับ ประมาณสัก5เรื่องครับ และเมื่อคุณนะครับเขียนออกมาทั้งเรื่องดีและไม่ดี ให้คุณถามตัวเองว่า เรื่องนี้มีประโยชน์อะไรสำหรับฉันนะทั้งเรื่องดีและไม่ดีครับ คราวนี้คุณจะได้ถามตัวเองในขั้นตอนของเรื่องไม่ดีครับ เรื่องดีเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับฉัน สมมตินะครับ คุณเห็นพ่อแม่ทะเลาะกัน แล้วคุณก็โกรธมากเลยที่มีพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ย โอเค เรื่องนี้มันมีประโยชน์อะไรสำหรับฉัน เรื่องนี้กำลังให้บทเรียนอะไรสำหรับฉัน จำไว้นะครับว่าทุกเรื่องในชีวิตของเราทั้งดีและไม่ดี มันมาเพื่อเราเสมอ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ มันมีทั้งสองด้านครับ ด้านที่มีความสุขและความทุกข์ แต่ว่าเราจะอนุญาตให้ด้านสุขหรือทุกข์มันนานกว่ากันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณต้องการด้านสุขนานมากกว่า คุณต้องให้ข้อสรุปใหม่กับประสบการณ์เชิงลบครับ ก็ถามตัวเองต่อไปมันมีประโยชน์อะไร มันมีบทเรียนอะไรอยู่ในนี้ ยกตัวอย่างเช่น เราเนี่ยโมโหร้ายจนเกินไป เราเนี่ยอารมณ์วูบวาม โอเค คุณจะได้เรียนรู้ว่าต่อไป คุณจะต้องใจเย็นขึ้น จะได้มีสติมากขึ้น เห็นไหมครับ ค่อยๆเปลี่ยนจากความหมายเชิงลบเป็นความหมายเชิงบวก ค่อยๆให้ข้อสรุปใหม่กับเหตุการณ์นั้น อันนี้เป็นเพียงเบื้องต้นนะครับ แต่วิธีที่2ที่คุณจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ดีคือการนั่งสมาธิสวดมนต์ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็ช่วยให้คุณมีอารมณ์ที่ดีและสงบสุขได้ หรืออีกหนึ่งวิธีครับก็สามารถใช้กันได้ วิธีนี้ก็คือมีเป้าหมายที่น่าดึงดูดใจ จนมันมีน้ำหนักมากกว่าอารมณ์เก่าๆ บางครั้งนะครับ บางคนบอกว่าเวลาที่ฉันกำลังจะทำสิ่งใหม่ค่ะโอป้า มันมีอารมณ์เก่าๆ พลังงานลบเก่าๆ มันมาคอยแบบแทรกแซงฉัน ฉันไม่อยากให้มันมากวนใจฉันเลย ฉันอยากจะรักษาพลังงานบวกไว้ตลอดเวลา คุณต้องเข้าใจนะครับว่าเรามีพลังงานบวกก็จริง แต่พลังงานลบก็จะคอยท้าทายเราอยู่ตลอดเวลา ผ่านอารมณ์ความรู้สึกและความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นวิธีการที่3คือ คุณแค่ชั่งน้ำหนักครับว่า ตอนนี้สิ่งที่คุณจะทำเนี่ยคือเป้าหมายของคุณ มันน่าดึงดูดใจไหม มันคุ้มค่าไหม มันมีประโยชน์มากไหม หรือว่ามันคุ้มพอที่คุณจะแลกไหม หรือมันคุ้มที่คุณจะตัดสินใจว่าเอาพลังงานลบ อารมณ์ลบออกไป เพื่อให้เราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ถ้าเป้าหมายในฝันของคุณมันมีแรงดึงดูดมากพอ มันก็จะมีน้ำหนักมากพอ และก็มีความสำคัญมากพอ โดยที่เมื่อมันมากพอแล้ว หนักมากพอแล้ว คุณจะไม่ให้น้ำหนักและความสนใจและความสำคัญกับอารมณ์เชิงลบเลยครับ หรือแม้แต่ว่ามันจะรบกวนคุณก็ตาม แต่คุณก็จะยังไปต่อ อย่างที่บอกนะครับ คนสำเร็จไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหา แต่เมื่อมันมีปัญหา แต่เขาก็ตัดสินใจให้เขาไปต่ออยู่ดี คนสำเร็จไม่ได้ทำบางสิ่ง ในตอนที่เขาชอบหรือไม่ชอบ ไม่ว่าเขาจะชอบไม่ชอบ เขาก็ยังไปต่ออยู่ดี นั่นหมายความว่าเขารู้ว่าน้ำหนักของสิ่งที่ดึงดูดใจเขามันมากกว่าอารมณ์เชิงลบเก่าๆ อย่าพยายามทำลายอารมณ์เชิงลบของคุณ เพราะว่ามันก็จะเข้ามาอยู่เสมอ เป็นบททดสอบให้กับคุณ ไม่ว่าคุณจะก้าวไปจุดสูงสุดแค่ไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นแค่ทำความเข้าใจกับมันครับ แค่ทำให้สิ่งใหม่มันสำคัญกว่า มันดีกว่า มันมีพลังงานกว่า แค่นั้นเองครับ คำถามก็คือตอนนี้เป้าหมายในฝันของคุณ มันมีแรงจูงใจน่าดึงดูดเพียงแค่ไหนกันครับ พิมพ์แชร์มาใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast มาตลอดนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษโดยเฉพาะสำหรับคุณ ซึ่งอัปเดตทุกๆเดือน เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้นสำหรับการสมัครสมาชิกของช่อง Motivation Podcast โดยการไปที่หน้าหลักกดคำว่าสมัคร แล้วก็สามารถเข้าดูวิดีโอเนื้อหาพิเศษของช่อง Motivation Podcast ที่จะอัปเดตให้กับคุณทุกๆเดือนได้เลยครับ และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก LINE ID ตามนี้ได้เลยครับ